สวัสดี FC ตัวนี้ชี้บอลเด็ดเจอกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้วันที่ 27 มกราคม 2568 มาเริ่มที่คู่แรกไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนครับระหว่างเจ้าบ้านเบิร์นลี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดครับ เบิร์นลี่ลงเตะไปแล้ว 28 นัดชนะ 15 เสมอ 11 แพ้ 2 ได้ 36 เสีย 9 เก็บไปอยู่ 56 แต้มครับรั้งอันดับ 3 ของลีก win rate อยู่ที่ 53.6% ลีดลงเตะไป 28 นัดชนะ 17 เสมอ 8 แพ้ 3 ได้ 53 เสีย 19 เก็บไป 59 แต้มรั้งอันดับ 1 ของลีก win rate อยู่ที่ 60.7% มาดูฟอร์มของเบิร์นลี่เมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 13 นัดชนะ 6 เสมอ 7 ยังไม่แพ้ให้กับใครในลีกครับได้ 15 เสียไปเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นได้ 25 win rate อยู่ที่ 46.2% ลีดก็เมื่อเล่นเป็นทีมเยือน 13 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 5 เสมอ 6 แพ้ 2 ได้ 18 เสีย 12 เก็บไป 21 แต้ม win rate อยู่ที่ 38.5% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ 10 นัดหลังสุดครับเบิร์นลีย์ก็เก็บชัยชนะไปได้อยู่ 4 นัด เสมอไป 3 แล้วก็แพ้ให้กับลีดไป 3 ครั้งครับนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะลีดถึงถิ่นได้ครับ1-0 เก็บเรทราคาไป 5 นัด แล้วก็จบสกอร์สูงไป 5 นัด แล้วฟอร์ม 5 นัดหลังของเบิร์นลี่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 3 นัดล่าสุดก็บุกไปอัดทางฝั่งพลีมัสไปครับ5-0 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกเสียไปเพียงแค่ 0.3 ลูกต่อเกมเท่านั้น ส่วน 5 นัดหลังของลีดครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านอัดนอริชไปครับ2-0 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.1 ลูกเสีย 0.6 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บเบอร์ลี่มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายครับส่วนลีดมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 ราย กองหน้าตัวเก่งอย่างแพทริกแบมฟอร์ดครับก็จะได้ลงช่วยทีมอีกทีช่วงต้นเดือนกุมภาครับ แล้วมาดูคาดการณ์แผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับจะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นเซียนเฟรมมิ่งครับ ส่วนทางฝั่งของลีดก็วันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะยังคงเป็นโจเอลปิรูผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งเบอร์ลี่ก็จะเป็นจอชบาวฮิลครับวันนี้ก็จะลงเล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางมาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของ เบอร์ลี่ก็ครองบอลไปอยู่ 29% ยิงทั้งหมด 7 ครั้งเข้ากรอบไป 3 ครั้งลีดครองบอลไป 71% ครับยิงไปทั้งหมด 17 ครั้งเข้ากรอบไป 4 ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดครับต่อไปที่ราคาปอปอค่าน้ำจ่ายที่ 1.00 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูก ก็จากสถิติที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของเบอร์ลี่ครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังนี่ก็ทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็เสมอไป 3 ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับถ้าเรามาดูจริงๆ 10 นัดนี้ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนเลยครับชนะไป 5 เสมอไป 5 ส่วน 5 นัดหลังของลีดนี่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็เสมอไป 2 แต่ถ้าเรามาดู 10 นัดหลังของลีดก็ถือว่าทำผลงานได้ดุดันครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 7 นัดแล้วก็เสมอไป 3 ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนเช่นกันครับ 10 นัดหลังของลีด ผลงานโดยรวมก็ถือว่าคู่คี่สูสีกันครับสำหรับคู่นี้ วันนี้ลีดจ่าฝูงจะบุกไปเยือนเบอร์ลี่ทีมอันดับ 3 ครับไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับเพราะว่าทั้งฤดูกาลตอนนี้ของเบอร์ลี่ครับ28 นัดเสียไปเพียงแค่ 9 ประตูเท่านั้น ส่วนฟอร์มในบ้าน 13 นัดชนะ 6 เสมอ 7 ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนได้ 15 แล้วก็เสียไปเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นจาก 13 นัด เกมรับของเบอร์ลี่บอกได้เลยครับว่าสุดยอดจริงๆครับฤดูกาลนี้ โทนี่มองว่าคู่นี้น่าจะไปจบที่ผลเสมอกันที่1-1ครับไม่งั้นก็ทางฝั่งเจ้าบ้านก็อาจจะเบียดเฉือนเอาชนะทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดไปได้ในสกอร์2-1โทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับ มาต่อกันที่คู่ที่2ครับไปที่กัลโช่ซีเรียอากันบ้างระหว่างเจ้าบ้านเวนิสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวโรนาครับเวนิสลงเตะไปแล้ว21นัดชนะ3เสมอ6แพ้12ได้19เสีย34เก็บไปแล้ว15แต้มรั้งอันดับ19ของลีก win rate อยู่ที่ 14.3% เวโรนาลงเตะไป21นัดชนะ6เสมอ1แพ้14ได้24เสีย47เก็บไปแล้ว19แต้มรั้งอันดับ18ของลีก win rate อยู่ที่ 28.6% ฟอร์มของเวนิสเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง10นัดเก็บชัยชนะไปได้3เสมอ2แพ้5ได้11เสีย13เก็บไปแล้ว11แต้ม win rate อยู่ที่ 30% เวโรนาก็เมื่อเล่นเป็นทีมเยือน10นัดเก็บชัยชนะไป3แล้วก็แพ้ไป7ได้13เสีย22เก็บไป9 win rate อยู่ที่ 30% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่10นัดหลังสุดที่เจอกันครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเวนิสเก็บชัยชนะไปได้2แล้วก็เสมอกันไป4นัดส่วนอีก4นัดก็เป็นทางฝั่งของเวโรนาครับที่เก็บชัยชนะไปนัดล่าสุดก็บุกไปพ่ายให้กับเวโรนาถึงถิ่นครับ2-1เก็บเรทราคาไปได้3นัดจบสกอร์สูงไป4นัดส่วนฟอร์ม5นัดหลังของเจ้าบ้านเวนิสเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอ2แล้วก็แพ้ไป2นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับปาม่าถึงถิ่นครับ1-1เก็บเรทราคาไปได้4นัดจบสกอร์สูงไป1นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.9 ลูกเสีย 1.5 ลูกต่อเกมส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับเวโรนาก็เก็บชัยชนะไปได้1นัดเสมอ1แพ้ไป3นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับลาซิโอไปครับ3-0เก็บเรทราคาไปได้1นัดจบสกอร์สูงไป2นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.8 ลูกเสีย 2.3 ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่6รายครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเวโรนามีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2รายและก็ติดโทษแบนไปอีก2ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านเวนิสครับจะมาในแผน 3-5-2 คู่หน้าวันนี้จะเป็นโอลิสทานิโอยืนคู่กับโบยานเปาโล ส่วนทางฝั่งของเวโรนาครับวันนี้จะมาในแผน 3-4-1-2 คู่หน้าก็จะเป็นซายืนคู่กับแทงสเตตผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งเวโรนาครับก็จะเป็นแทงสเตตครับวันนี้ก็จะเล่นเป็นศูนย์หน้าคู่กับซา มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของเวนิสครองบอลไปอยู่ 50% ครับยิงไปทั้งหมด 14 ครั้งเข้ากรอบไป 2 ครั้งส่วนทางฝั่งของ เวโรนากับกรอบครองบอลไป 50% เท่ากันครับยิงไปทั้งหมด 20 ครั้งเข้ากรอบไป 3 ครั้งราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับเวนิสต่อไปที่ราคาปปค่าน้ำจ่ายที่ 0.90 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนเวโรนาครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งเวนิสครับก็เก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 แล้วก็เวโรนาเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ผลงานโดยรวมก็แทบจะไม่ต่างกันครับสำหรับทั้งคู่ก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเรามาดูผลงานที่เจอกันของทั้ง 2 ทีมครับถ้านับตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นมา 4 นัดหลังก็เป็นทางฝั่งของเวโรนาครับที่เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด แล้วก็เสมอกันไป 1 นัด ยังไม่แพ้ให้กับทีมเวนิสเลยสักครั้งครับนับตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นมา โทนี่มองว่าวันนี้น่าจะไปจบที่ผลเสมอกันที่1-1 มากกว่าครับคู่นี้ ไม่งั้นก็ทีมเยือนอย่างเวโรนาครับน่าจะบุกไปเฉือนเอาชนะได้ในสกอร์2-1 โทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งทีมเยือนเวโรนาครับ มาต่อที่คู่ที่3ครับระหว่างเจ้าบ้านเจนัวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนซ่าครับเจนัวลงเตะไป 21 นัดชนะ 5 เสมอ 8 แพ้ 8 ได้ 18 เสีย 30 เก็บไป 23 แต้มรั้งอันดับ 12 ของลีก win rate อยู่ที่ 23.8% มอนซ่าลงเตะไป 21 นัดชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 12 ได้ 20 เสีย 31 เก็บไป 13 แต้มรั้งอันดับ 20 ของลีก win rate อยู่ที่ 9.5% ฟอร์มของเจนัวก็เมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 11 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 6 แพ้ 4 ได้ 10 เสีย 16 เก็บไป 9 แต้ม win rate อยู่ที่ 9.1% มอนซาก็เมื่อเล่นเป็นทีมเยือน 10 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 4 แพ้ 5 ได้ 10 เสีย 15 เก็บไป 7 คะแนนครับ win rate อยู่ที่ 10% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ 7 นัดครับที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านเจนัวครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ให้กับทางมอนซาไป 3 นัดครับนัดล่าสุดก็เจนัวบุกไปเอาชนะมอนซาได้ถึงถิ่นครับ1-0 เก็บเรทราคาไป 3 นัด จบสกอร์สูงไป 2 นัด มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านเจนัวกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดก็ บุกไปแพ้ให้กับทางฝั่งโรม่าครับ3-1 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัด จบสกอร์สูงไป 3 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูกเสียไป 0.9 ลูกต่อเกม มอนซาก็เก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด แล้วก็แพ้ไป 4 นัดครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับโบโลญญาครับสกอร์เดียวกันครับ3-1 เก็บเรทราคาไปได้เพียงแค่นัดเดียวแล้วก็จบสกอร์สูงไปทั้ง 5 นัดครับอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูกครับแล้วก็เสียไป 2 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านเจนัวมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 รายครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับมอนซามีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดด้วยกันอยู่ 7 ราย คาดการณ์แผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจนัวครับก็จะมาในแผน 4-1-4-1 หน้าเป้าวันนี้กุนซืออย่างแพทริกเวียร่าครับก็จะใช้งานของพินามอนติ ทางฝั่งของมอนซาครับวันนี้จะมาในแผน 4-4-2 คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นคาบาริยืนคู่กับดานิเอล มัลดินีครับลูกชายของเปาโล มัลดินีนั่นเองครับ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งเจนัวครับก็จะเป็นปินามอนติครับวันนี้ก็จะลงเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าให้กับเจนัว มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับเจนัวก็ครองบอลไปมากถึง 70% ครับยิงไปทั้งหมด 9 ครั้งเข้ากรอบไป 2 ครั้งมอนซ่าก็ครองบอลไปเพียงแค่ 30% เท่านั้นยิงไป 11 ครั้งเข้ากรอบไปเพียงแค่ครั้งเดียวครับราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านเจนัวต่อไปที่ราคาครึ่งลูกครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 1.08 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของเจนัวครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่าส่วนผลงาน 5 นัดหลังครับก็ทำได้ไม่ขี้เหร่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ส่วน 5 นัดหลังของทีมเยือนมอนซ่าครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดถ้าเรามาดูจริงๆครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทางฝั่งทีมเยือนมอนซ่าครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอ 2 แล้วก็ 7 นัดที่เหลือก็แพ้ไปทั้งหมดครับ ตอนนี้ก็อาการรอแรกครับอยู่ในโซนตกชั้นอยู่อันดับที่ 20 ครับสำหรับมอนซ่า แล้ววันนี้ต้องบุกไปเยือนเจนัวครับโดยสภาพทีมที่ไม่พร้อมก็มีผู้เล่นบาดเจ็บไปมากถึง 7 ราย โทนี่มองว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับคาดว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเจนัวครับน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้แล้วก็คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่2-1ครับโทนี่ก็ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเจนัวครับวันนี้ มาต่อที่คู่ที่ 4 ครับไปที่ลาลิก้าสเปนกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านอาราเบสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลตาวีโก้ครับอาราเบสลงเตะไป 20 นัดชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 10 ได้ 24 เสีย 32 เก็บไป 20 แต้มรั้งอันดับ 17 ของลีก win rate อยู่ที่ 25% เซลตาวีโก้ครับลงเตะไป 20 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 10 ได้ 29 เสีย 32 เก็บไป 24 แต้มรั้งอันดับ 13 ของลีก win rate อยู่ที่ 35% ฟอร์มของอาราเบสเขาเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 9 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 9 เสีย 10 เก็บไป 12 แต้ม win rate อยู่ที่ 33.3% เซลตาบิโก้ก็เมื่อเล่นเป็นทีมเยือน 9 นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวกับเสมอไป 1 แพ้ไป 7 ได้ 11 เสียไปมากถึง 21 ประตูครับเก็บไปเพียง 4 แต้มเท่านั้น win rate อยู่ที่ 11.1% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับ 10 นัดหลังสุดอาราเบสเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ให้กับเซลตาวิโก้ไป 6 นัดครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับเซลตาวิโก้ไปในสกอร์2-1ครับเก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 6 นัด มาดูผลงาน 5 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านอาราเบสครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะทางฝั่งของเรเบติสได้ครับ3-1เก็บเรทราคาไปได้ 4 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกเสีย 1.4 ลูกต่อเกมเซลตาวีโก้กับ 5 นัดหลังเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบาไปกับ2-1เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 4 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.1 ลูกเสียไป 1.4 ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับทางฝั่งของเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายแล้วก็ติดโทษแบนไปอีก 1 รายทีมเยือนอย่างเซลตาบิโก้ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บไปมากถึง 6 รายครับแล้วก็ติดโทษแบนไปเพิ่มอีก 1 รายครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านอาราเบสจะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นกาเซียครับส่วนทางฝั่งเซลตาบิโก้ครับวันนี้จะมาในแผน 3-4-2-1 1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นอีเกลเซียครับที่ทำไปแล้ว 5 ประตูผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งอาราเบสครับก็จะเป็นกาเซียครับที่ทำไปแล้ว 8 ประตูครับมาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ อาราเบสครองบอลไปอยู่ 36% ครับยิงไปทั้งหมด 10 ครั้งเข้ากรอบไป 2 ครั้งเซลตาวิโก้ครับครองบอลไปอยู่ 64% ครับยิงไปทั้งหมด 6 ครั้งเข้ากรอบไป 4 ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอ ฝั่งเจ้าบ้านอาราเบสครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.95 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของเซลตาวิโก้ครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่าครับส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของอาราเบสก็เก็บชัยชนะไป 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ครับ 5 นัดหลังของเซลตาวิโก้เก็บชัยชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ก็ผลงานโดยรวมครับทางฝั่งทีมเยือนเซลตาวิโก้ก็ทำผลงานได้ดีกว่าครับ แต่ปัญหาของเซลตาวิโก้ครับก็จะเป็นเรื่องผลงานที่เล่นนอกบ้านครับ 9 นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น แล้วก็เสมอไป 1 แพ้ไป 7 ได้ 11 ประตู แล้วก็เสียไปมากถึง 21 ประตูเลยครับ แถมวันนี้ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บไปถึง 6 รายครับ แล้วก็มีติดโทษแบนไปเพิ่มอีก 1 ราย โทนี่มองว่าวันนี้ก็น่าจะอาการหนักเหมือนกันครับที่จะต้องบุกไปเยือนอาราเบส โทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งของอาราเบสครับสภาพทีมดีกว่า แล้วก็ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆด้วยน่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของเซลตาวิโก้ไปครับในสกอร์1-0 โทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอาราเบสครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 5 ครับไปที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านคาซิมปาซาเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของฮาเตสปอร์ครับคาซิมลงเตะไปแล้ว 19 นัดชนะ 4 เสมอ 10 แพ้ 5 ได้ 27 เสีย 33 เก็บไป 22 แต้มรั้งอันดับ 12 ของลีก win rate อยู่ที่ 21.1% ฮาเตครับลงเตะไป 19 นัดชนะ 1 เสมอ 7 แพ้ 11 ได้ 17 เสีย 32 เก็บไป 10 แต้มครับก่อรั้งอันดับ 18 ของลีก win rate อยู่ที่ 5.3% เท่านั้นครับคาซิมเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองครับ 9 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 4 แพ้ 4 ได้ 10 เสีย 15 เก็บไป 7 แต้มครับ win rate อยู่ที่ 11.1% ฮาเต8นัดที่เล่นเป็นทีมเยือนครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ครับเสมอ 2 แพ้ 6 ได้ 7 และก็เสียไปถึง 16 ประตูครับเก็บไป 2 แต้มเท่านั้น win rate ก็เท่ากับ 0% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับเจอกันมา 9 นัดหลังสุดทางฝั่งของคาซิมปาซาก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด เสมอกันไป 3 นัด และก็แพ้ให้กับทางฮาเตไป 3 นัดครับนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับฮาเตถึงถิ่นครับ1-1 ครับเก็บเรทราคาไปได้ 5 นัด จบสกอร์สูงไป 3 นัดและฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับคอนยาครับ3-3 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 4 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกเสีย 1.9 ลูกต่อเกมฮาเตครับ 5 นัดหลังก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เช่นเดียวครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัด นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับกาลาตาสลายไปครับ1-1 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกเสีย 1.5 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 1 รายครับแล้วก็ทีมเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 1 ราย และก็มีติดโทษแบนไปเพิ่มอีก 1 รายครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งทีมเจ้าบ้านครับคาซิมปาซ่าจะมาในแผน 4-3-3 แล้วก็ฮาเตจะมาในแผน 4-3-3 เช่นเดียวกันครับ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งคาซิมปาซ่าครับก็จะเป็น นูโน ดาคอสตาครับวันนี้ก็คาดว่านะจะได้ลงเป็นตัวสำรองไปก่อนครับศูนย์หน้าวัย 33 ปี มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านะครับคาซิมก็ครองบอลไปมากถึง 62% ครับยิงไปทั้งหมด 14 ครั้งเข้ากรอบไป 6 ครั้งฮาเตก็ครองบอลไปเพียงแค่ 38% เท่านั้นครับยิงไป 9 ครั้งเข้ากรอบไป 1 ครั้ง ราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับต่อไปที่ครึ่งควบลูกกับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.93 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็แบ่งชนะกันไปคนละ 3 ครั้งครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังครับคาซิมก็เสมอไป 3 แพ้ไป 2 แล้วก็ฮาเตครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดก็ทั้งคู่ก็อาการหนักเหมือนกันครับ แต่ถ้าดูผลงานโดยรวมของทางฝั่งเจ้าบ้านครับคาซิมก็ทำผลงานได้ดีกว่า 4 นัดหลังที่พบกันครับที่คาซิมเล่นในบ้านก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด แล้วก็แพ้ให้กับฮาเตไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น นัดล่าสุดก็เปิดบ้านอัดทางฮาเตไปครับ3-0 โทนี่มองว่าวันนี้คาซิมก็จะได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับ โทนี่มองว่าคาซิมก็น่าจะเปิดบ้านอัดทางฝั่งของฮาเตไปในสกอร์2-0 ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านคาซิมครับวันนี้ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้แนวทางหรือทัศนะเพิ่มเติมฟรีๆครับก็สามารถแอดมาคุยกันได้ที่ Line @by84 ตัวครับอย่าลืมตัวแอดหน้ากันด้วยครับ @by แล้วก็84ตัวครับ มาต่อที่คู่ที่ 6 ครับไปที่โรมาเนียซุปเปอร์ลีกกันบ้างครับระหว่างเจ้าบ้านปีโตรูนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ โบโตซานี่ ปิโตรูนลงเตะไปแล้ว 22 นัดชนะ 7 เสมอ 14 แพ้ 4 ได้ 23 เสีย 21 เก็บไปแล้ว 32 แต้ม รั้งอันดับ 6 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 31.8% โบโตครับลงเตะไป 22 นัดชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 11 ได้ 18 เสีย 30 เก็บไปแล้ว 19 แต้มรั้งอันดับ 15 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 18.2% ฟอร์มของปีโตรูนครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 11 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 4 เสมอ 6 แพ้ 1 ได้ 12 เสีย 6 เก็บไป 18 แต้มวิเลจอยู่ที่ 36.4% โบโตครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือน 11 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 3 แพ้ 7 ได้ 5 เสีย 16 เก็บไป 6 แต้มวิเลจอยู่ที่ 9.1% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันทางฝั่งของปีโตลูนก็เก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอกันไป 1 แล้วก็อีก 5 นัดแพ้ให้กับทาง โบโตซานี่ไปครับนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะโบโตซานี่ได้ถึงถิ่นครับ2-0 เก็บเรทราคาไปได้ 5 นัดจบสกอร์สูงไป 6 นัด มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับโอเตลุนครับ0-0 เก็บเรทราคาไปได้ 1 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.8 ลูกเสียไป 1.4 ลูกต่อเกม ส่วน 5 นัดหลังของทีมเยือนโบโตซานี่ครับก็เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับ CFR คูไปครับ1-1 เก็บเรทราคาไปได้ 1 นัดครับอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูกเสียไป 1.1 ลูกต่อเกมคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านจะมาในแผน 4-1-4-1 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับวันนี้ก็จะมาในแผน 4-2-3-1 มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านะครับปีโตคูก็ครองบอลไปอยู่ 52% ยิงไปทั้งหมด 12 ครั้งเข้ากรอบไป 5 ครั้งโบโตครับกรอบของบอลไปอยู่ 48% ยิงไปทั้งหมด 12 ครั้งเข้ากรอบไป 4 ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับปีโตคูก็ต่อไปที่ราคาครึ่งลูกค่าน้ำจ่ายที่ 0.98 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูก ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนโบโตซานี่ครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า ส่วน 5 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านปิโตคูครับก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอ 2 แพ้ไป 2 ส่วน 5 นัดหลังของทีมเยือนโบโตซานี่ครับก็ทำผลงานได้ดีครับเก็บชัยชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ผลงานโดยรวมก็ถือว่าทางฝั่งโบโตซานี่ครับทำผลงานได้ดีกว่า ถึงแม้ว่าวันนี้จะได้เล่นเป็นเกมเยือนครับซึ่งฟอร์มเกมเยือนของเขาก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผลงานช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับ ส่วนทางกับทางฝั่งปีเตอร์คู่ครับที่ผลงาน 5 นัดหลังนี้ก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 ถ้าเรามาดูจริงๆ 10 นัดหลังนี้ก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับเสมอไป 5 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดด้วยกัน ก็อาการหนักเหมือนกันครับสำหรับปีโตคูสำหรับในช่วงนี้ ด้วยสภาพของทีมครับถึงแม้จะได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็จริงครับวันนี้โทนี่มองว่าก็น่าจะทำอะไรของทางฝั่งโบโตซานี่ไม่ได้ครับก็คาดว่าคู่นี้น่าจะไปจบที่ผลเสมอกันไป1-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างโบโตซานี่ครับ มาต่อที่คู่ที่ 7 ครับระหว่างเจ้าบ้าน CFR ครูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟารูคอนสแตนตา คู่ลงเตะไปแล้ว 22 นัดชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 4 ได้ 37 เสีย 27 เก็บไปแล้ว 36 แต้มรั้งอันดับ 5 ของลีก win rate อยู่ที่ 40.9% ฟารูนครับลงเตะไป 22 นัดชนะ 5 เสมอ 10 แพ้ 7 ได้ 22 เสีย 28 เก็บไปแล้ว 25 แต้มรั้งอันดับ 13 ของลีก win rate อยู่ที่ 22.7% คู่ขเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 10 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ได้ 21 เสีย 16 เก็บไป 18 แต้ม win rate อยู่ที่ 50% ฟารูนครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือน 11 นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอ 7 แพ้ 3 ได้ 8 เสีย 14 เก็บไปแล้ว 10 แต้ม win rate อยู่ที่ 1% มาดูสถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับ 10 นัดหลังสุดคูก็เก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ให้กับทางฟารูนไปอยู่ 4 นัด นัดล่าสุดครับคูก็บุกไปเอาชนะฟารูนได้ถึงถิ่นครับ3-0 เก็บเรทราคาไป 4 นัด แล้วก็จบสกอร์สูงไป 7 นัด มาดูฟอร์มของทางฝั่งเจ้าบ้านคูกันก่อนครับ 5 นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 2 ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับ 5 นัดหลัง นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับโบโตซานี่ครับถึงที่1-1 เก็บเรทราคาไป 3 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยเกมอยู่ที่ 1.8 ลูกเสียไป 1.1 ลูกต่อเกม ฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฟารูนครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอไป 3 ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนเช่นเดียวกันครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอารัดไปครับ1-1 เก็บเรทราคาไป 3 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูก เสียไป 0.9 ลูกต่อเกมคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านคูจะมาในแผน 4-3-3 ทางฝั่งของฟารูนวันนี้จะมาในแผน 4-3-3 เช่นเดียวกันครับ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับคูก็ครองบอลไปอยู่ 36% ยิงไปทั้งหมด 8 ครั้งเข้ากรอบไป 4 ครั้ง ทางฝั่งของฟารูนครับครองบอลไปมากกว่า 64% ยิงไปทั้งหมด 11 ครั้งแต่เข้ากรอบไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับคูก็ต่อไปที่ 1 ลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 1.05 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันมา 10 ครั้งก็แบ่งชนะกันไปคนละ 4 ครั้งครับส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังทางฝั่งของเจ้าบ้านคูก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 2 แล้วก็ทีมเยือนอย่างฟารูนก็จะเสมอ 2 แพ้ 3 ผลงานโดยรวมก็ถือว่าทางฝั่งเจ้าบ้านคูก็ทำผลงานได้ดีกว่า แล้ววันนี้ก็จะได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับซึ่งทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับเมื่อเล่นในบ้านของตัวเอง 10 นัดเก็บชัยชนะไป 5 เสมอ 3 แพ้ 2 แล้วก็ยิงได้มากถึง 21 ประตูครับเสียไป 16 ฟารุนเองก็มีปัญหากับเกมนอกบ้านครับ 11 นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นเสมอ 7 แพ้ 3 ได้ 8 เสียไป 14 แล้วล่าสุดครับที่บุกไปเยือนถิ่นของคูก็โดนคูอัดไปสเละเลยครับ5-1 โทนี่มองว่าวันนี้ก็น่าจะไม่รอดเช่นเดียวกันครับ โทนี่มองว่าวันนี้เจ้าบ้าน CFR คูครับน่าจะเปิดอัดทางฝั่งของฟารูนไปได้ครับแล้วก็คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่2-0ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้าน CFR คูครับ มาปิดท้ายกันที่คู่ที่ 8 ครับไปที่ลาลิก้า 2 ของสเปนกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านกาดิสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิรานเดสครับกาดิสลงเตะไป 23 นัดชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 8 ได้ 28 เสีย 31 เก็บไปแล้ว 27 แต้มรั้งอันดับ 17 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 26.1% มิรานเดสครับ 23 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 6 ได้ 28 เสีย 18 เก็บไป 41 แต้มรั้งอันดับ 4 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 52.2% มาดูฟอร์มของกาดิสครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 12 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 5 แพ้ 4 ได้ 13 เสีย 16 เก็บไป 14 แต้ม win rate อยู่ที่ 25% มิลานเดสเมื่อเล่นเป็นเกมเยือนครับ 11 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 4 เสมอ 2 แพ้ 5 ได้ 11 เสีย 10 เก็บไป 14 แต้ม win rate อยู่ที่ 6.4% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับที่เจอกันมา 7 นัดหลังสุด ทางฝั่งของกาดิสก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 2 และก็แพ้ให้กับทางมิลานเดสไป 2 นัดครับนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับมิลานเดสถึงถิ่นได้ครับ2ประตูต่อ 2 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 5 นัดมาดูฟอร์มของเจ้าบ้านกาดิสกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอไป 3 นัดล่าสุด บุกไปอัดเอลเดนเช่ถึงถิ่นครับ4ประตูต่อ 1 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกเสียไป 1.1 ลูกต่อเกม ทางฝั่งของมิรานเดสครับ 5 นัดหลังก็เอาชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะมาลาก้าไปได้ครับ3ประตูต่อ 2 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกเสียไป 0.9 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านกาดิชมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 ราย แล้วก็ติดโทษแบนไปอีก 1 ราย ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนมิลานเดสก็มีผู้เล่นบาดเจ็บไป 1 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านกาดิชจะมาในแผน 4-2-3-1 ทางฝั่งของมิลานเดสจะมาในแผน 5-3-2 ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งมิลานเดสครับก็จะเป็นพานิเชลลี่ครับก็ทำไปแล้ว 9 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับ กาดิสก็ครองบอลไปมากถึง 61%ครับยิงไปทั้งหมด 4 ครั้งเข้ากรอบไป 2 ครั้ง ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนมิลานเดสครับครองบอลไปอยู่ 39%ยิงไปทั้งหมด 18 ครั้งและเข้ากรอบไป 3 ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านกาดิสครับต่อไปที่ราคาปปค่าน้ำใจที่ 1.03 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูก ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของกาดิสครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังก็ทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 3 ส่วนทางมิรันเดสครับ 5 นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ผลงานโดยรวมก็ถือว่าทางฝั่งกาดิสทำผลงานได้ดีกว่าครับ มิลันเดสครับถึงแม้ว่าจะอันดับดีกว่าแต่ก็ฟอร์มช่วงหลังแกว่งให้เห็นเหมือนกันครับแล้ววันนี้ก็ต้องบุกมาเยือนกาดิสด้วยซึ่งน่าจะเป็นบอลแพ้ทางกันครับช่วงหลังนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรกาดิสได้เลยครับ นับตั้งแต่ปี 2016 ขึ้นมาครับ 5 นัดหลังนี้ก็ชนะทางกาดิสไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นแพ้ให้กับกาดิสไป 2 ครั้งแล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้ง โทนี่มองว่าวันนี้เจ้าบ้านกาดิสครับก็น่าจะอาศัยที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองต่อหน้าแฟนๆครับน่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทางฝั่งของมิลานเดสไปได้ครับคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่2ประตูต่อ 1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านกาดิสครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 8 คู่ในค่ำคืนนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากได้ทัศนะเพิ่มเติมหรือว่านอกเหนือจาก 8 คู่นี้ก็ทักทายกันมาได้ที่ @BY ครับ84 ตัวครับ อย่าลืมตัว @ นำหน้ากันด้วยนะครับ BY แล้วก็ 84 ตัวครับก่อนจากกันก็ขอ1ไลค์หรือว่า1คอมเมนต์ก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโทนี่ทำคลิปให้กับเพื่อนๆต่อไปครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ